เข้ามาจ้ะ ว่าที่แม่บ้านคนใหม่มาแล้วจ้ะ
นุช ผมจ้างคุณสิบล้าน ว่ายังไง นี่คุณ ผมจ้างคุณมาเป็นแม่บ้านนะ ไม่ได้ให้มาเลี้ยงลูกในบ้านผม
เท่าที่ฉันจำได้เนี่ยฉันว่าฉันก็ปฏิเสธไปแล้วนะ แต่คุณก็ยังยืนยันที่จะจ้างฉันตั้งสิบล้าน
นุชพลกลับมาแล้ว คิดถึงนุชจังเลยอ่ะ นุช นุชเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม หืม เป็นอะไร นี่มันที่ตรวจครรภ์นี่ นุชท้องเหรอ เฮ้ย นุชท้องจริงเหรอ นี่นุชดีใจจนร้องไห้เลยเหรอ
ขอโทษนะพล แต่เด็กคนนี้ ไม่ใช่ลูกของพล
นุช นุชพูดอะไรเนี่ย เราสองคนเป็นแฟนกัน เด็กในท้องจะไม่ใช่ลูกของพลได้ไง
นี่พลคิดจริงๆเหรอ ว่านุชมีแค่พลคนเดียวอะ
นี่นุชพูดอะไรออกมาเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม นุชไม่ได้นอกใจพลใช่ไหม
เลิกหลอกตัวเองได้แล้วพล นุชอุตส่าห์พูดความจริง พลจะได้ตาสว่างสักที ต่อไปนี้ ก็ต่างคนต่างอยู่เถอะนะ ลาก่อนพล
นุช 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 โถ่ย
แพรวพลพี่ยินดีด้วยนะกับชีวิตคู่แต่งงานอะ
ขอบคุณนะคะพี่พิงค์เออแล้วเรื่องแม่บ้านที่แพรวให้พี่ไปจัดการสรุปยังไงคะ
หุยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนี่พี่ก็นัดให้เขามาเริ่มงานวันนี้เลยนะเดี๋ยวก็คงจะมา แม่บ้านคนนี้ขยันมากนะติดอยู่อย่างเดียวว่ามีลูกอ่อนก็ต้องกระเตงลูกไปทำงานด้วยอะจ้ะ ไม่รู้ว่าแพรวกับพลจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืมผมไม่ติดอะไรนะครับขอแค่ขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน ผมโอเคหมดแหละ
วิ สงสัยจะมากันละเดี๋ยวพี่ออกไปรับเขากันนะ
ได้ค่ะ ได้แม่บ้านสักทีนะคะพล
มาเข้ามาจ้ะ อ่ะว่าที่แม่บ้านคนใหม่มาแล้วจ้ะ
นุช
พี่พิงค์นี่มันอะไรกัน ทำไมแม่บ้านเป็น
เป็นอะไรหรอ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมสีหน้าพวกเธอสองคนถึงแปลกๆอ่ะ
คุณพิงค์คะ นุชขอโทษนะคะ แต่ว่านุชเปลี่ยนใจแล้วค่ะ นุชคงรับงานนี้ไว้ไม่ได้
อะไรกันของพวกเธอเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว
งั้นนุชขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน รับงานไว้แล้วอ่ะ คุณจะมาเทดื้อๆแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ย เอาเป็นว่าพวกเธอเคลียร์กันเองก็แล้วกันนะ พี่มีธุระต้องไปทำต่อ ไปละแพลว
ฉันขอโทษนะคะ แต่ฉันคงรับงานนี้ไว้ไม่ได้
คุณกลัวอะไรเหรอ ทำไมถึงรับงานนี้ไว้ไม่ได้
พล
แพลว เราสองคนแต่งงานกันแล้ว ส่วนผู้หญิงคนนี้ เขาก็เป็นแค่แม่บ้านแม่ลูกอ่อนคนนึง ที่เราจ้างมาดูแลบ้านก็เท่านั้น
ยังไงฉันก็ไม่ทำ
ผมจ้างคุณสิบล้าน ว่ายังไง เงินสิบล้าน เลี้ยงคุณ เลี้ยงลูกให้เรียนสูงๆได้สบายเลยนะ คุณไม่สนใจเหรอ
นี่พล
นี่คุณเห็นฉันเป็นคนเห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เปล่า ผมก็แค่ยื่นข้อเสนอดีๆให้คุณก็เท่านั้น เงินสิบล้านเลยนะคุณ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะไม่รับมันไว้
ได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าการที่ฉันทำงานที่นี่ แล้วมันจะดีกับชีวิตคู่ของคุณสองคนเนี่ย ก็ได้ค่ะ ฉันจะทำ
แล้วแต่คุณนะพล
แฮว แพลว
พล นี่พลบ้าไปแล้วเหรอ ที่จ้างมันเป็นแม่บ้านน่ะในราคาสิบล้านเลยนะ
แพลว แพลวลืมไปแล้วเหรอ ว่าหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรกับพลไว้ แพลวคิดว่าพลจะยกโทษให้ผู้หญิงคนนี้เหรอ
แล้วพลไปจ้างมันทำไมตั้งสิบล้าน แพลวไม่ชอบ มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะพล ถ้าเกิดถ่านไฟเก่ามันคูขึ้นมาจะทำยังไง ไหนจะลูกของมันอีก
ลูกของเขาแล้วยังไงอะแพลว ไม่ใช่ลูกของพลซะหน่อย เขามีชีวิตใหม่ไปแล้ว
แต่ พลรับได้เหรอที่มันเป็นแบบนี้ ที่เห็นแฟนเก่าของตัวเองอะไปมีลูกกับคนอื่นและยังต้องมาทำงานที่บ้านเราอีก
ไม่ต้องห่วงหรอกแพลว ที่พลจ้างเขาสิบล้านบาทเพื่อมาเป็นแม่บ้านนะ พลก็อยากจะเอาคืน จะใช้งานเขาให้หนัก ให้สาสมกับที่เขาเคยหลอกเคยสวมเขาให้พลก็แค่นั้นเอง
พล พลอยากเอาคืน หรือยังเป็นห่วงมันกันแน่
จะอะไรก็ไม่สำคัญหรอกแพลว แพลวก็รู้ว่าพลกับเขาอะ ไม่มีทางกลับไปคบกันได้อยู่แล้ว เพราะที่เขาทำกับพลน่ะมันเกินให้อภัย แพลวก็รู้นี่ นี่คุณ ผมจ้างคุณมาเป็นแม่บ้านนะ ไม่ได้ให้มาเลี้ยงลูกในบ้านผม
เท่าที่ฉันจำได้เนี่ยฉันว่าฉันก็ปฏิเสธไปแล้วนะ แต่คุณก็ยังยืนยันที่จะจ้างฉันตั้งสิบล้าน ฉันก็แค่เห็นว่าเงินมันก็เยอะดีก็เลยรับไว้ก็แค่นั้น
ผมเวทนาคุณหรอกนะถึงได้พูดไปแบบนั้นนะ แล้วนี่พ่อของเด็กไปไหนล่ะ ถึงปล่อยให้คุณเนี่ย มาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกคนเดียวแบบนี้
พ่อของเด็กเนี่ยเขาตายไปนานแล้วล่ะค่ะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย ที่คุณจ้างฉันเพราะเวทนา หรือเพราะยังอาลัยอาวรณ์ฉันอยู่กันแน่
นี่คุณ
แล้วก่อนที่ฉันจะมาเลี้ยงลูกเนี่ย ฉันจัดบ้านทำงานบ้านไว้เสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วกับข้าวเนี่ยก็เตรียมไว้แล้วบนโต๊ะด้วย คราวหลังเนี่ยหัดดูก่อนนะคะก่อนที่จะว่าคนอื่นเขา
อ๋อ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ ก็อย่าลืมไปซักผ้าด้วยล่ะ ตะกร้าผ้าวางอยู่ตรงนู้นน่ะ
ค่ะ
มาผมช่วย ทำไมอนุช ทำไมคุณต้องนอกใจผมด้วย
ที่คุณ ยังโกหกหลอกใช้ฉันได้เลย
ผมไม่โกหกอะไรคุณ
ทำอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรหรอกแพลว ก็แค่แม่บ้านคนนี้เขายกตะกร้าผ้าไม่ไหว ผมเลยมาช่วยเขา ก็แค่นั้นน่ะ
ยกไม่ไหว หรือตั้งใจจ่อยเจ้านายกันแน่ เป็นแค่แม่บ้าน หัดรู้จักที่ต่ำที่สูงมั้งนะ
แพลวใจเย็นก่อนไปนั่งกินข้าวกันเถอะ
ทีหลังถ้ายกไม่ไหวก็ยกทีละตะกร้าสิ ฉันจ้างแกมาตั้งสิบล้าน ใช้แรงงานตัวให้คุ้มกับค่าจ้างหน่อยนะ
ค่ะ
ไปกินข้าวเถอะแพลว นั่งลงกินข้าวก่อนแพลว
พลคะ เดี๋ยวพลนั่งกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวแพลวมา
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย เอาผ้ามาเทใส่หัวฉันทำไม
ขอโทษ นึกว่าเครื่องซักผ้า
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
มันไม่มีอะไรมากเกินไปสำหรับแกหรอก อย่าลืมนะ ว่าแกเป็นแค่คนใช้ สถานะเธอกับฉันตอนเนี้ย มันต่างกันมาก
ถึงฉันจะเป็นแค่คนใช้เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้นะคะ
แกอย่าคิดนะ ที่พลจ้างแกมาสิบล้านเพื่อมาเป็นแม่บ้าน และแกจะมาปากดีกับฉันได้ เงินสิบล้านของฉันกับพล มันเป็นแค่เศษเงินเท่านั้นแหละ ที่มาใช้เล่นกับชีวิตแกไง
ก็ถ้าพวกคุณสองคน แค่อยากจะเล่นสนุกกับชีวิตฉันเนี่ย ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องหึงหวงอะไรเลยนี่ค่ะ
ใครหึง ฉันเนี่ยเหรอหึงแก คนระดับอย่างแกมีอะไรให้ฉันหึง ฉันมีดีกว่าแกทุกอย่าง
หรอคะ และที่ตามมาหาเรื่องฉันเนี่ย ไม่ใช่หึงที่เห็นฉันใกล้ชิดกับสามีคุณหรอคะ
ก็เพราะแกไปอ่อยสามีฉันนะสิ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ แล้วที่แกปล่อยเด็กโตมาป่านเนี้ย ก็เพื่อที่จะเอากลับมาแย่งคนคืนไปใช่ไหม
นี่เราท้องจริงๆเหรอเนี่ย เรากำลังจะมีลูกกับพลแล้ว นี่คุณเป็นใครอะแล้วเข้ามาในห้องฉันได้ยังไง
นี่แกท้องกับพลเหรอ ฉันถามว่าแกท้องกับพลเหรอ
ใช่
เปลเด็กออกซะนะ
นี่มันลูกฉัน ทำไมฉันต้องไปเอาออกด้วย
ฉันคือคู่หมั้นของพล และเราก็จะแต่งงานกัน หลังเรียนจบ
อะไรนะ คู่มั่น ทำไมพลไม่เห็นเคยบอกฉันเรื่องนี้เลยอะ
ก็เพราะว่าพลน่ะไม่ได้คิดจริงจังกับแกไง ทำไมเขาต้องมาบอกตัวปลอมอย่างแกด้วย แล้วรู้ไว้ด้วยนะ ว่าคนที่พลจะแต่งงานด้วย คือฉันคนเดียวเท่านั้น
ไม่จริงอะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิ
มันคือเรื่องจริง บ้านเราทำธุรกิจด้วยกัน แล้วก็มั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เราก็ต้องได้แต่งงานกัน แกไปเอาเด็กออก แล้วก็ออกไปจากชีวิตพลสักที
ฉันทำไม่ได้
ถ้าเธอรักพลจริง ก็ปล่อยพลไปสิ เพราะในอนาคต พลยังต้องดูแลธุรกิจของครอบครัวอีกตั้งเยอะ หยุดทำลายพลสักทีอ๋อ และอีกอย่างนะ ครอบครัวพลเขาคงรับไม่ได้หรอกกับผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแก
ถ้าฉันคิดจะทำแบบนั้นเนี่ยฉันทำไปนานแล้วค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก
แต่ฉันกลัว ฉันกลัวว่าวันหนึ่งถ้าพลรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาขึ้นมา เขาก็จะทิ้งฉัน กลับไปหาเธอยังไงล่ะ
นี่มันอะไรกันนุชแพลว เด็กคนที่ผมอุ้มอยู่เนี่ย เป็นลูกของผมอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะพล มันไม่ใช่แบบนั้น
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง ผมได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว ว่าที่นุชต้องโกหกผมว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของผม มันก็เป็นเพราะคุณ คุณไปบอกกับนุชว่าเราเป็นคู่หมั้นกัน
พอเถอะค่ะคุณพล คุณต่างหากที่เป็นคนผิด ที่มาโกหกฉัน มาปิดบังฉันเรื่องคุณแพรว
ไม่จริง ผมไม่ได้โกหกคุณนุช ผมไม่ได้มั่นกับแพลว เพราะผมบอกกับที่บ้านผมว่าผมมีแฟนแล้ว และนั่นก็คือคุณ แต่พอคุณทิ้งผมไปอ่ะ ผมถึงตัดสินใจมั่นแล้วก็แต่งงานกับแพลว
อะไรนะ นี่มันหมายความว่ายังไงอะ นี่คุณโกหกฉันเหรอคุณแพรว คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะคุณรู้ไหมว่าฉันกับลูกต้องลำบากแค่ไหนที่ไม่มีพลคอยดูแลอะ
แล้วถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ พลจะยอมแต่งงานกับฉันไหม
แพลว แต่นุชก็ท้องลูกของพลอยู่นะ แล้วเราก็รักกัน คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
คุณมันเห็นแก่ตัวมากนะคะคุณแพรว ที่ทำให้เราสองคนเข้าใจผิดกัน แล้วไหนจะเรื่องที่คุณให้ไปเอาเด็กออกอีก ถ้าฉันทำตามที่คุณบอกตั้งแต่แรก ฉันคงต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะแพรว พอกันที ผมจะหย่า
ไม่ แพลวไม่หย่า แพลวไม่มีวันหย่าคุณแน่ คุณจะกลับไปหามันใช่ไหม
ใช่ ผมต้องกลับไปรับผิดชอบลูกกับเมียของผม และถ้าคุณไม่ยอมหย่านะ ผมก็จะฟ้อง อย่าต้องทำให้ผม ต้องเกลียดคุณไปมากกว่านี้เลยนะแพรว
พลแพลวไม่หย่าพล พล พล แพลวรักพลนะพล พล พล